สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 4 สิงหาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ แค่เปิดสวิตช์ไฟเสียก่อน แล้วจะเห็นสิ่งที่กำลังแสวงหาอยู่ แค่เชื่อวางใจในพระเยซูเสียก่อน แล้วความเข้าใจในการไถ่บาปจะเกิดขึ้น ในพระธรรมโรมบทที่ 3 ข้อที่ 9 ถึง 12 ได้บอกว่า เช่นนี้แล้วเราจะสรุปว่าอย่างไร พวกเราชาวยิวดีกว่าคนอื่นหรือ ไม่เลย เราชี้ให้เห็นแล้วว่าทั้งคนยิวและคนต่างชาติล้วนอยู่ภายใต้บาปเหมือนกันหมด ตามที่มีเขียนไว้ว่า ไม่มีสักคนที่เป็นคนชอบธรรม ไม่มีแม้สักคนเดียวเลย ไม่มีใครที่เข้าใจ ไม่มีใครที่แสวงหาพระเจ้า ทุกคนล้วนหันเหไป พวกเขากลายเป็นคนไร้ค่าไปด้วยกัน ไม่มีสักคนที่ทำดี ไม่มีแม้แต่คนเดียว ทำไมพระเยซูซึ่งเป็นพระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป ไม่มีใครดีสักคน จึงไม่สามารถมีความดีงามจากวิญญาณที่บาป ที่จะสามารถอยู่กับพระเจ้าได้ พระเยซูจึงต้องมาทำให้มนุษย์ได้บังเกิดใหม่อีกครั้งทางฝ่ายวิญญาณ เพื่อจะบริสุทธิ์ ดีพร้อม ชอบธรรม สามารถอยู่กับพระเจ้าได้ เมื่อมนุษย์คนใดเชื่อพระเยซูจะได้รับการไถ่จากการเป็นทาสบาป และที่สำคัญที่สุดคือได้รับการบังเกิดใหม่ สร้างใหม่ในวิญญาณ ซึ่งสำคัญที่สุด ได้ชีวิตใหม่ ใจใหม่ วิญญาณใหม่ สถานที่อยู่ใหม่ อาณาจักรใหม่ในโลกวิญญาณที่เรียกว่าสวรรค์ทันที เป็นอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างง่ายๆ จึงทำให้มนุษย์ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ด้วยสติปัญญาและเหตุผลแบบมนุษย์ มันจึงเป็นการยากมากสำหรับมนุษย์บนโลกใบนี้ ที่จะรับความรอดจากบาป เกิดใหม่เป็นผู้ชอบธรรม ได้บังเกิดใหม่เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดเหมือนพระเจ้าได้ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย มันเป็นทางแคบจริงๆ ตามที่พระเยซูบอก แม้แต่เมื่อเชื่อในพระเยซูและได้รับความรอดจากบาปแล้วก็ตาม เราก็พยายามหาทางที่จะกตัญญูต่อพระคุณพระเจ้าที่ให้เรารอดจากบาปและรับเราเป็นลูก แต่กตัญญูไม่ตรงตามความต้องการของพระเจ้า พระเจ้าต้องการอย่างเดียวจากเราคือ ความเชื่อเต็ม 100% ในการงานการไถ่ของพระเยซูบนไม้กางเขน และความเชื่อมั่นใจว่าเราเป็นลูกของพระองค์ด้วยความเชื่อในพระบุตร นี่คือสิ่งเดียวที่พ่อต้องการจากเรา น้ำพระทัยพระเจ้าคือเชื่อและวางใจในพระเยซู พระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนเกิดใหม่ในพระคริสต์ พระเจ้าอวยพรครับ